สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริง ฝากกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่ง เพื่อที่ว่าท่านจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปของคนแชร์ข่าวแชร์เรื่องจริงนั่นเองนะคะ และโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง เพราะว่านี่เป็นดวงรวมและเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ชาวราศีมีน ท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะสำหรับท่านใดที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกนะคะ หากท่านเกิดในลัคนามีน สามารถรับฟังคลิปนี้ได้เลยค่ะ ชาวราศีมีนทุกท่านคะ ในช่วงที่ดาวอาทิตย์ย้าย ท่านจะดวงเฮง มีโชค มีลาภหรือไม่ หากกำลังตั้งใจที่จะทำอะไรเป็นพิเศษ ท่านจะสามารถทำได้ไหม ในช่วงระยะเวลานี้ มารับฟังกันเลยนะคะ ดาวอาทิตย์ย้ายในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ยาวไปจนถึงวันที่ สิบเจ็ด อ่า สิบห้า มกราคม ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ในช่วงเกือบหนึ่งเดือนที่ดาวอาทิตย์ย้ายในครั้งนี้นะคะ ชาวราศีมีน สิ่งแรกที่จะบอกเลยนะคะ ก็คือว่าในช่วงนี้ขอให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลา ใจเย็นๆ อย่าใจร้อนวู่วาม แม้แต่จะตัดสินใจอะไรก็ตาม ให้ท่านคิดให้ละเอียดรอบคอบ คิดให้รอบด้านแล้วค่อยตัดสินใจนะคะ ห้ามตัดสินใจเพราะอารมณ์ชั่ววูบโดยเด็ดขาด นี่คือสิ่งที่สำคัญมากๆ สำหรับท่านในช่วงระยะเวลานี้ค่ะ และคนรอบข้างก็มักจะทำให้ท่านอึดอัดลำบากใจวิตกกังวลใจ หรือว่ามักจะทำให้ท่านนั้นหงุดหงิดโมโห มีปัญหาให้ท่านต้องแก้ไขเป็นระยะระยะนะคะ สิ่งเก่าๆเดิมๆในช่วงที่ผ่านมาจะเข้ามารบกวนจิตใจของท่านอีกครั้งหนึ่ง ทั้งเรื่องราวที่บ้านและที่ทำงาน ข้อดีค่ะ ช่วงนี้ท่านจะแคล้วคลาดปลอดภัยนะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคุ้มครองไม่มีอะไรทำลาย หรือว่าทำร้ายท่านได้เลย ให้ท่านหาเวลาสวดมนต์บ่อยๆนะคะ หรือไม่ก็หาโอกาสทำบุญบ่อยๆ เพราะว่าความดีที่ท่านเคยทำมา ความกตัญญูที่ท่านมีจะเป็นเกราะคุ้มครองและเป็นเกราะป้องกันภัยท่าน ศัตรูจะแพ้ภัยตัวเอง สิ่งเหล่านี้ที่พูดมาหลังจากวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม ถึงวันที่ สิบห้า มกราคม เพราะเหตุใดถึงได้ขึ้นต้นเตือน ท่านจะได้สัมผัสอย่างแน่นอนเมื่อถึงเวลาไม่มากก็น้อยนะคะ ขอเพียงอย่างเดียวค่ะ ในช่วงนี้ห้ามทำอะไรที่ไม่ถูกต้องโดยเด็ดขาดนะคะ เช่นไม่ติดสินบน ไม่รับเงินใต้โต๊ะ ไม่ทำเรื่องที่ผิดกฎหมายนะคะ อะไรที่ไม่ถูกต้องอย่าเพิ่งทำ ตั้งใจทำงานในความรับผิดชอบให้ดีที่สุด และจะทำงานอะไรก็ตามจะต้องมีหลักฐานมีพยานรู้เห็น ทุกสิ่งทุกอย่างจะต้องโปร่งใสตรวจสอบได้ ให้เข้มแข็ง ไม่ท้อแท้หรือวิตกกังวลใจนะคะหากท่านมีสติไม่มีอะไรมาทำลายท่านได้หากมีอะไรมากระทบจิตใจให้เข้มแข็งและซื่อสัตย์อย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นนะคะเพราะช่วงนี้การงานของท่าน ต้องขอเรียนตามตรงนะคะว่าค่อนข้างยุ่งและวุ่นวายค่ะ มีคนจ้องที่จะเล่นงานท่านอยู่ศัตรูจะกลั่นแกล้งรังแกนะคะหาทางริดเครดิตท่านไม่ได้ทำเขาจะหาว่าท่านทำท่านไม่ได้พูดเขาก็จะหาว่าท่านพูด ฉะนั้นไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็ตามอย่าได้ประมาทคนในที่ทำงานหรือในสายงานของท่านเด็ดขาดอย่าไว้ใจคนอื่นมากจนเกินไปอย่าเผลอไปเล่าหรือระบายอะไรให้ใครฟังนะคะ และหากมีอุปสรรคและปัญหาก็ให้ท่านค่อยๆคิดค่อยๆแก้อย่าใจร้อนอย่าข้ามขั้นตอนแล้วจะสำเร็จได้ไวนั่นเองค่ะช่วงนี้จะมีเรื่องที่ท่านคาดไม่ถึงเกิดขึ้นนะคะ ถึงได้บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้นให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาช่วงนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยนะคะอดทนนิดนึงทำงานไปแก้ไขกับปัญหาไปเป็นระยะระยะข้อดีค่ะช่วงนี้ตัวท่านนั้นปัญญาเปิดไหวพริบและไอเดียดีเมื่อพบเจอกับอุปสรรคและปัญหาท่านจะแก้ไขได้การงานเหนื่อยมากเหนื่อยใจกับคนในที่ทำงานเหนื่อยกายกับงานที่เพิ่มมากขึ้น ช่วงนี้จะมีงานแทรกงานเร่งงานด่วนเข้ามานะคะ งานเพิ่มขึ้นงานที่ไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำแต่เวลาในการทำงานจะลดลงจะมีการกำหนดเวลาในการทำที่ชัดเจนงานด่วนก็ด่วนจริงๆนะคะงานบางงานที่เข้ามาอย่างที่บอกจะมีการกำหนดเวลาในการทำท่านจะแอบกดดันและวิตกกังวลใจอยู่บ้างแต่ไม่มีอะไรเลยค่ะที่ชาวราศีมีนทำไม่ได้สุดท้ายแล้วท่านจะทำงานสำเร็จนะคะช่วงนี้นะคะชาวราศีมีนแก้ไขกับปัญหาเก่งบางท่านจะมีชื่อเสียงซึ่งเกิดจากการที่ท่านแก้ไขกับปัญหาที่สำคัญสำเร็จนั่นเองค่ะ ช่วงนี้ท่านจะได้รับมอบหมายให้ทำงานที่ท่านเคยทำมาแล้วแต่ไม่ได้ทำมานานจะมีการนำโปรเจกต์เก่าๆกลับมาปรับฝุ่นทำใหม่นะคะหรือว่านำมาสานต่อให้แล้วเสร็จเป็นช่วงที่ท่านจะดูยุ่งๆเป็นช่วงที่เหมาะแก่การนำสิ่งเก่าๆเดิมๆที่ท่านเคยทำมากลับมาทำใหม่ บางท่านก็จะได้กลับไปทำงานเก่าที่ท่านเคยทำมาแล้วหรืออาชีพเก่าที่เคยทำมาแล้วบางท่านจะได้เริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆบางท่านก็กำลังยุ่งอยู่กับการดำเนินการยื่นเอกสารที่เกี่ยวข้องกับทรัพย์สินเช่นบ้านรถที่ดินอสังหาเหนื่อยหน่อยนะคะเพราะว่าท่านจะต้องแก้ไขบางสิ่งบางอย่างก่อนเอกสารจะมีการติดขัดล่าช้าหรือว่าโดนตีกลับจะมีการ ขอเอกสารบางอย่างเพิ่มยังไงก็ขอให้ท่านรีบ เคลียร์เขาขอส่วนใดเพิ่มขออะไรเพิ่มให้รีบจัดส่งนะคะเพราะสุดท้ายแล้วท่านจะทำสำเร็จมีดวงได้แก้ไขกับเหตุการณ์เฉพาะหน้าสิ่งที่ท่านคาดไม่ถึงจะเกิดขึ้นแต่ท่านจะแก้ไขได้ทันเวลาค่ะเช่นสมมุตินะคะบางท่านออกทำงานนอกสถานที่หรือดันลืมอุปกรณ์บางอย่างและเป็นอุปกรณ์ที่สำคัญเพื่อนร่วมงานหรือว่าลูกน้องบริวารหยุดงานกระทันหันโดยที่ไม่แจ้งให้ท่านทราบล่วงหน้า ช่วงนี้ท่านทำงานไปปาดเหงื่อไปค่ะปัญหาไม่น่าจะเกิดก็เกิด มีดวงได้ทำงานซ้ำจะได้แก้ไขงานที่ท่านทำเสร็จไปแล้วแต่ว่าโดยภาพรวมนะคะท่านจะผ่านพ้นไปได้ที่สำคัญจะมีคนคอยช่วยเหลือ หากมีปัญหาท่านก็จะผ่านพ้นไปได้ในที่สุดค่ะที่สำคัญเรื่องนี้ ท่านฟังแล้วจะต้องอึ้งคนที่ไม่ชอบหน้าท่านจะกลับมาพูดจาดีด้วยทั้งๆที่ผ่านมานะคะแค่มองแค่เดินผ่านตาขวางใส่ท่านละทั้งๆที่ท่านเองก็อยู่นิ่งๆเฉยๆนะแต่คนไม่ชอบก็คือไม่ชอบ ศัตรูจะกลับมาเป็นมิตรช่วงนี้อยู่ๆก็ยิ้มให้พูดจาดีด้วยนั่นก็เป็นเพราะว่าผลงานของท่านออกมาดีมีคนพูดถึงและชื่นชมท่านสิ่งที่ท่านเหนื่อยจะนำพาสิ่งดีๆมาให้ให้เกียรติยศชื่อเสียงให้ทรัพย์สินเงินทองให้งานนะคะ เพราะว่าในช่วงนี้ปัญหาบางปัญหาที่แก้ที่ท่านได้แก้ไขนั้นจะนำมาซึ่งทรัพย์สินเงินทองและชื่อเสียงอย่างที่บอกเอาไว้ตั้งแต่ตอนต้น ที่สำคัญช่วงนี้จะมีคนที่ท่านรู้จักเขาทำงานผิดพลาดเขาจะเข้ามาขอร้องให้ท่านนั้นช่วยเหลือแก้ไขงานที่เขาทำผิดพลาดให้และนี่ก็คือที่มาของงานพิเศษด้วยนะคะท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการแก้ไขกับปัญหารับซ่อม service ช่วงนี้งานดีเงินดีฉะนั้นช่วงนี้หากท่านใดที่ทำงานประจำทำงานเป็นกลุ่มเป็นทีมพูดให้น้อย นี่นี่เตือนอีกนิดนึงนะ ระวังปากพยายามพูดให้น้อยทำงานให้มากให้คิดก่อนพูดไม่ต้องพูดทุกเรื่องที่คิดก็ได้ออกความคิดเห็นให้น้อยลงถึงแม้ว่าบางเรื่องจะแอบขัดใจท่านอยู่บ้างหากท่านทำได้จะดีมากๆนะคะในช่วงระยะเวลานี้ เพราะว่าโดยพื้นฐานนิสัยของชาวราศีมีนท่านจะเป็นคนที่พูดอะไรออกมาตรงๆคิดยังไงก็พูดออกมาอย่างนั้นไม่ชอบอะไรที่ไม่ถูกต้องช่วงนี้นิ่งๆไว้นะคะไปตามน้ำจะชอบหรือไม่ชอบนิ่งไว้ค่ะใจเย็นๆไว้ช่วงนี้ให้ท่านลองนำไปสังเกตตัวท่านเองดูก็ได้นะคะว่า ท่านเป็นคนหัวร้อนง่ายมากพร้อมที่จะปะทะอยู่ตลอดเวลาอารมณ์นี่ก็สวิงขึ้นขึ้นลงลงหงุดหงิดง่ายคนรอบข้างเองก็คอยที่จะมากระตุ้นอารมณ์ท่านเป็นระยะระยะมองอะไรก็ไม่เข้าหูไม่เข้าตาไปหมดในเมื่อเรารู้ดวงล่วงหน้าเราก็ต้องไม่ต้องเดินตามดวงค่ะ ต้องควบคุมอารมณ์ให้ได้อย่าปล่อยให้อารมณ์อยู่เหนือเหตุผลห้ามทำในสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะคะเอาล่ะมาฟังเรื่องราวดีๆของท่านกันบ้างช่วงนี้ท่านมีดวงจะได้ทำอะไรใหม่งานจะให้โชคและนำข่าวดีมาให้ มีโชคลาภด้านการเงินนะคะมีดวงได้เงินที่ท่านไม่คิดว่าจะได้จะได้รับข่าวที่ท่านรอค่ะ จะได้รับข่าวที่ท่านรอคอยไม่ว่าท่านจะรอคอยข่าวอะไรอยู่ก็ตามนะคะมีดวงได้เงินที่ท่านรอคอยด้วยไม่ว่าท่านจะรอคอยเงินจากส่วนใดอยู่ก็ตามมีข่าวดีเรื่องเงินเงินทองทองเกิดขึ้นหากทำมาค้าขายก็เหมาะแก่การจัดโปรโมชั่นหรือว่าออกบูธนะคะแล้วท่านจะขายดีขึ้นแต่ก็มีเรื่องอยากจะขอเตือนนะคะเรื่องเงินเงินทองทองช่วงนี้อย่าไว้ใจใครมาก นะคะเรื่องเงินเงินทองทองห้ามเซ็นค้ำประกันให้ใครห้ามให้ใครกู้ยืมเงินโดยเด็ดขาดลงทุนได้แต่จะต้องเป็นสิ่งที่ท่านถนัดและมีความรู้นะคะระวังจะมีคนผิดนัดเลื่อนนัดเรื่องงานและเรื่องเงินเงินทองทองด้วยช่วงนี้ท่านจะเจอกับคนที่ ผิดคำพูดไม่ทำตามคำพูดรับปากดิบดีแต่ถึงเวลาไม่ทำตามคำพูดหรือหาว่าไม่ได้รับปากนะคะ ช่วงนี้ท่านมีดวงจะหมดเงินไปกับงานเช่นซื้ออุปกรณ์การทำงานเพิ่มสิ่งเก่าๆที่เคยทำมาจะนำข่าวดีมาให้เงินเข้ามาดีแต่ว่าค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นนะคะแต่ว่าโดยภาพรวมไม่น่าวิตกกังวลใจค่ะการเงินท่านจะหมุนเงินได้มีดวงได้ซื้อสิ่งของที่ท่านอยากได้จะได้เจอกับใครบางคนที่ท่านไม่ได้เจอมานานนะคะข้าขออวยพรให้ชาวราศีมีนทุกท่าน โชคดีมีความสุขนะคะให้พบเจอแต่คนรักและเมตตากราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ